Doraemon เพื่อนกันตลอดไป
มันพิเศษมากๆนะฮะคำว่าเพื่อนเนี่ยมันมีความหมายกับตัวละครทุกตัวมากยังไงอย่าลืมมาดูนะครับผม
ความผูกพันของคนเราเนี่ยมันมันมันมีความมหัศจรรย์ขนาดไหนนะครับ ก็อย่าลืมมาดูนะครับ พาคนที่คุณรักมาดู
มันมันเป็นการ์ตูนที่อยู่ดีน้ำตาก็ก็ไหลมาเองอะไรเงี้ยครับ ดูแล้วแบบซึ้งคราวนี้ทำเป็น ทรี ดี ด้วยแล้วแบบน่ารักมากแบบโนบิตะแบบตลกอะไรเงี้ยครับ อยากให้มาดูน่ารักมากน่ารักมากครับ
มาดูสามมิติภาพสวยใสกิ้งการ์ตูนอมตะอย่างนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
หนังเรื่องนี้ทำให้รู้ว่าคนที่มีความท้อแท้เนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่สามารถสร้างเป็นพลังได้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ สนุกมากค่ะ
เป็นกันเองอ่ะเหมือนเราย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย
ก็ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแอนิเมชัน Doraemon ขนาดยาวที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่มีการสร้างกันมาเลยครับผม
ดูแล้วรู้สึกแบบตื้นตันเหมือนได้กลับไปดูตอนเด็กอีกครั้งหนึ่งเวลาเห็นอะไรกลมๆสีน้ำเงินเราจะคิดถึง Doraemon ตลอด
นี่เป็นหนังเรื่องหนึ่งซึ่งเชื่อว่าทุกคนไม่ควรพลาดความทรงจำที่เราอ่าน Doraemon ทุกอย่างมันกลับมาหมดเลย เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่รับรองว่ามาดูแล้วประทับใจแน่นอน
สนุกมากเลยครับ ชอบทุกฉากครับ
ก็สนุกค่ะแล้วก็ตลกด้วยนะคะ ก็จะมีบางฉากที่เศร้าด้วยค่ะ ก็จะได้เห็นความพยายามของโนบิตะค่ะ
โดยเฉพาะฉากตอนจบนี่เศร้ามากๆเลยค่ะหนูเกือบจะร้องไห้แล้ว
ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนสามารถดูหนัง Doraemon ได้นะครับ รับรองสนุกได้ใจสุดๆเลยครับ
ตอนจบที่แบบมีซีนเหมือนตอนหนังจบแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบนั่งรอดูก่อนเพราะมันน่ารักมากๆเลยค่ะ
อมยิ้มเนาะมีความสุขน้ำตาน้ำตาซึมเลยครับเมื่อกี้
ผมอยู่กับมันมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วครับ แล้ววันนี้มาเจอในเวอร์ชันนี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนเก่าๆทุกคนเนี่ยถ้าได้มาคุยกันผ่านหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับ ไม่มีใครแก่เกินไปที่มาดูครับ อยากเชิญชวนทุกคนที่เป็นแฟน Doraemon มาตั้งแต่ยุคเป็นในกระดาษมาดูในรูปแบบนี้ แล้วทุกคนจะมีความสุขครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับที่เราเห็นจากหน้ากระดาษแล้วมาเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวแบบสามมิติอะไรเงี้ยแบบ ทรี ดี อะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่าตัวเองแบบย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงเลยครับดูแล้วมันมันซาบซึ้งแล้วมันนึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆแล้วมันมีความสุขมากครับตอนได้ดูตอนเด็กๆครับ
ผมว่าการที่มันเป็น ทรี ดี มันพิเศษมากนะมันรู้สึกมากเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็เหมือนพี่เอสบอกมันเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแล้วก็ประทับใจมากครับ
หลายๆตอนที่เคยอ่านมาจากการ์ตูนประทับใจขนาดไหนเวลาผ่านไปเราก็ยังประทับใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าผมว่าดูหนังเรื่องนี้ ผมว่ามีน้ำน้ำตาซึมแน่นอนนะฮะ
มันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน กลุ่มคนเหล่านี้มันยังเป็นเพื่อนเราตลอดไป Stand by Me เพื่อนกันตลอดไป
Doraemon เพื่อนกันตลอดไป เย้